การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
คำถาม คนในบ้านมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งพูดคนเดียว ได้ยินเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงผี และยังบอกว่าผีกำลังข่มขู่จะทำร้ายคนในครอบครัว หากไม่ทำบุญหรือนั่งสมาธิให้ ทำให้ตอนนี้ทุกคนในบ้านรู้สึกหวาดกลัวและสับสน จึงอยากขอคำแนะนำจากผู้รู้ทางจิตวิญญาณว่า ปรากฏการณ์นี้คืออะไรกันแน่ มิติที่สี่เกี่ยวข้องกับเรื่องภูตผีปีศาจจริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคือ เราควรจะรับมือกับสถานการณ์ที่น่ากังวลนี้อย่างไรดี สวัสดีครับ ผมเข้าใจสถานการณ์ของคุณดีเลยครับ มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลและสับสนจริงๆสำหรับทุกคนในบ้าน เพื่อให้เรามองเห็นภาพรวม และหาทางออกที่ดีที่สุด ผมขอแบ่งปันมุมมองและคำแนะนำออกเป็นสองแนวทางนะครับ มุมมองที่หนึ่ง มุมมองแบบโลกแห่งความเป็นจริง และวิธีรับมือเชิงปฏิบัติ ในมุมมองนี้เราจะมองตามหลักเหตุผลที่จับต้องได้ก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ดูแลปัญหาที่ต้นตอและปลอดภัยที่สุด การประเมินเบื้องต้น พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแบบฉับพลันของคนในบ้านคุณ ทั้งพูดคนเดียว ได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน และมีความคิดและความเชื่อที่ดูไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เช่น ผีจะมาเอาชีวิต ในทางการแพทย์แล้ว อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของภาวะที่เรียกว่า ความผิดปกติทางจิตใจหรือระบบประสาท ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง ความเครียดรุนแรง เมื่อคนเราเจอกับความกดดันหนักๆ สมองสามารถสร้างภาพหรือเสียงขึ้นมาได้ สอง ภาวะทางจิตเวช เช่น โรคจิตเภท หรือไบโพล่า ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ สาม ปัญหาทางระบบประสาท อาจมีสาเหตุทางกายภาพอื่นๆในสมองที่ส่งผลต่อการรับรู้ สิ่งที่คุณควรทำในมุมมองนี้ หนึ่ง ตั้งสติคุมสถานการณ์ อย่างแรกเลยคือคุณต้องเป็นหลักให้บ้าน ตั้งสติให้มั่นคง ดูแลความปลอดภัยของทุกคน สังเกตพฤติกรรมของเขา แต่อย่าไปโต้เถียงเรื่องความเชื่อของเขาว่าจริงหรือไม่จริง เพราะมันไม่ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง สอง ปรึกษาแพทย์สำคัญมากครับ ควรต้องพาคนในบ้านไปพบจิตแพทย์โดยเร็วที่สุด เพื่อให้คุณหมอประเมินและวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริง นี่ไม่ใช่การตัดสินว่าเขาบ้า แต่มันคือการดูแลที่ต้นเหตุ และเป็นการกระทำที่แสดงความรักอย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุด อาจจะเริ่มคุยกับเขาดีๆว่า เห็นช่วงนี้ดูเครียดๆพักผ่อนน้อย ลองไปคุยกับคุณหมอดูไหม เพื่อจะได้สบายใจขึ้น สาม สร้างบรรยากาศที่สงบ ลดความตึงเครียดในบ้านให้มากที่สุด เปิดเพลงเบาๆ ทำบ้านให้สะอาด อากาศถ่ายเท พยายามใช้ความรักและความเข้าใจในการพูดคุยกัน สี่ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ คุณและคนอื่นๆในบ้านก็เจอศึกหนักเหมือนกัน อย่าลืมดูแลใจตัวเอง หาเพื่อนที่ไว้ใจคุยด้วย หรือหาเวลาพักสมอง
มุมมองที่สอง มุมมองทางจิตวิญญาณ และการจัดการพลังงาน ในมุมมองนี้เราจะมองว่าทุกสิ่งคือพลังงาน และสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่ม่านพลังงานของเขาบางลง การประเมินเบื้องต้น คนในบ้านของคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า การเปิดรับทางจิตวิญญาณแบบฉับพลัน โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวทำให้เขากลายเป็นเหมือนเสาอากาศที่รับคลื่นได้ทุกสถานี แต่ไม่มีปุ่มปรับจูน จึงรับมาทั้งคลื่นดี เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงคลื่นความถี่ต่ำ วิญญาณเร่ร่อน พลังงานลบ หรือที่เรียกว่า ผี ปีศาจ เรื่องมิติที่สี่ และทำไมพวกเขายุ่งกับมนุษย์ มิติที่สี่คืออะไร หรือภพภูมิ Astral Plane เป็นมิติที่ซ้อนอยู่กับโลกเรา เป็นโลกของอารมณ์และความคิด มันจึงมีพลังงานทุกรูปแบบประปนกัน ทั้งวิญญาณบรรพบุรุษ เทพ สิ่งดีงาม ไปจนถึงวิญญาณเร่ร่อน พลังงานลบ หรือที่เรียกว่า ผี ปีศาจ ทำไมถึงก้าวก่าย พลังงานมิติที่ต่ำเหล่านี้ไม่มีกายเนื้อ พวกเขาต้องการพลังงานเพื่อดำรงอยู่ และพลังงานที่หาง่ายและทรงพลังที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือ ความกลัวของมนุษย์ การข่มขู่ที่ว่าจะทำร้ายก็เพื่อสร้างความกลัวให้เกิดขึ้น ยิ่งเรากลัวพวกเขายิ่งมีพลัง การเรียกร้องบุญกุศลก็เป็นกุลอุบาย ให้เราต้องส่งพลังงานและความสนใจไปให้เขาตลอดเวลา สิ่งที่คุณควรทำในมุมมองนี้คือ หนึ่ง หยุดกลัว นี่คือเกราะที่ดีที่สุด จำไว้เลยครับ ความกลัวคืออาหารของพวกเขา เมื่อคุณและคนในบ้านหยุดกลัวและตั้งสติให้มั่นคง ก็เท่ากับคุณตัดท่อน้ำเลี้ยงของพวกเขาทันที แสงสว่างเพียงนิดเดียวก็ขจัดความมืดได้เสมอ สอง สร้างแสงสว่างในบ้าน แทนที่จะทำบุญส่งไปให้เขา จงทำทุกอย่างเพื่อยกระดับพลังงานของบ้านและตัวคุณเองให้สูงขึ้น เช่น สวดมนต์นั่งสมาธิ แต่ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสงบสุข และแสงสว่างของตัวเราและบ้าน เปิดเพลงความถี่สูง เช่นดนตรีบำบัด หรือบทสวดมนต์ต่างๆ สร้างความสุขและเสียงหัวเราะ พลังงานของความรัก ความสุข ความกตัญญู เป็นคลื่นความถี่สูงที่พลังงานลบอยู่ด้วยไม่ได้ สาม ประกาศอำนาจอธิปไตยของคุณ บ้านเป็นพื้นที่ของคุณ อำนาจในการอนุญาตเป็นของคุณ ลองรวมตัวกันในครอบครัวแล้วพูดออกมาดังๆอย่างหนักแน่นและทรงพลังว่า ในนามแห่งแสงสว่างและความรักอันสูงสุด ข้าพเจ้าขอประกาศว่า บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าและครอบครัว พลังงานใดที่ไม่ได้รับเชิญ และไม่ได้มาจากความรักและความจริง จงออกจากพื้นที่นี้ไปณบัดนี้ และกลับคืนสู่แสงสว่างที่ท่านจากมา สี่ ล้างพลังงานในบ้าน ใช้วิธีง่ายๆอย่างการจุดกำบาล เปลือกไม้ปาโลสันโต หรือแม้แต่การนำเกลือผสมน้ำเช็ดถูตามมุมต่างๆ โดยตั้งเจตนาว่า ขอชำระล้างพลังงานลบทั้งปวงให้หมดสิ้นไป สรุปส่งท้าย ทั้งสองมุมมองนี้ไปด้วยกันได้ครับ การพาไปพบแมสก็คือการดูแลฮาร์ดแวร์หรือร่างกายและสมองที่อาจกำลังรวน ส่วนการดูแลทางจิตวิญญาณ คือการดูแลซอฟต์แวร์ หรือพลังงานและจิตสำนึก การทำทั้งสองอย่างคือการดูแลที่ครบถ้วนและดีที่สุด ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณและครอบครัวผ่านเรื่องนี้ไปด้วยดีนะครับ ตั้งสติให้ดี แล้วคุณจะเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้ทุกคนได้แน่นอน
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้